คลิปนี้นะครับผมก็จะมาวิเคราะห์การเล่นของผู้เล่นระดับ Rank Diamond ที่เล่นตำแหน่ง Main Initiator เป็นหลัก มาดูกันว่าสิ่งที่เขาผิดพลาดเป็นประจำเนี่ยมีอะไรบ้าง โดยเป้าหมายของน้องเขาก็คืออยากที่จะเก่งขึ้น แรงสูงขึ้น แล้วก็เป็นประโยชน์กับทีมมากที่สุดครับ เดี๋ยวแต่ถ้าอันเนี้ยน่าจะโดนเขายิง เพราะอะไรลองบอกผมหน่อย
มันถ้าเขาทาเป้ามันก็หัวพอดีเขาพีคมา
ไม่คือเราวางเป้าหัวเขาถูกแล้ว บางทีเราวางใกล้ไปหน่อยเราคิดว่าเรายิงทันไหมถ้าเขาแบบว่า มุมเนี้ยมันอาจจะทัน แต่ถ้าเกิดเป็นอีกมุมหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมเราคิดว่าเราจะยิงทันเขาไหม
มันไม่ทัน ไม่ทัน
<laughs> ผมก็คิดว่ามันไม่ทันเหมือนกันเพราะนั้นเราต้องวางแบบว่าเผื่อเขาพีคออกมาอีกอะตรงด้านซ้ายนิดนึงอาจจะประมาณสักตรงเส้นอะ ตรงนี้ก็ได้ หรือประมาณตรงเนี้ยเห็นเมาส์ผมไหม
ครับ
ผมว่าประมาณเนี้ย เราจะมีโอกาสฆ่าเขาได้เยอะกว่าอย่างนี้อย่างเงี้ยมันผ่านเป้าเราแน่นอน แต่ผมว่าเรายิงไม่ทัน <laughs> เราต้องแบบ reflex เร็วมากเลยนะ การที่เราจะยิงคนที่แบบโผล่ตรงเนี้ย ลองคิดภาพว่ามีคนยืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วเขา peek แบบปุ๊บออกมาเลย เนี่ยสมมติที่เราทำก็คือตั้งเป้าประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ
อันเนี้ยอย่างเงี้ยอาจจะไม่ทัน มันจะทันในกรณีที่แบบว่า เขาอย่างเงี้ยค่อยๆไหลมา เราจะยิงทัน แต่ถ้าเกิด เขาทำอย่างเงี้ย เราไม่ทันแน่ เราจะโดนเขาเพราะนั้นเราต้องแบบว่าเผื่อไว้นิดนึงอ่ะทั้งระยะ
อืม
แล้วก็ไอเนี้ยอาจจะประมาณสักตรงนี้ แล้วก็ AD AD เหลือโอเค อย่างนี้ก็ได้ อย่างเงี้ย คือยังไงเขาก็โดนมันเป็นมุมที่เขาเสียเปรียบอ่ะ เพราะว่าถ้านับตามขอบนี้นะ เนี่ยดูขอบอันนี้ไว้เราอยู่ไกลกว่า เนี่ยเราอยู่ประมาณตรงนี้
There.
ประมาณสัก
There.
9 เมตรเนี่ยยังไงเขาก็ต้องผ่านตรงเนี้ยเราก็วางประมาณตรงนี้ เขาก็จะเห็นเขาก็จะไม่เห็นเราแต่เราจะเห็นเขาก่อนนิดนึงอ่ะ ถ้าอย่างเงี้ย
There.
เห็นไหมมันใกล้กว่า เราเห็นเขาก่อนอ่ะเขาจะยังไม่เห็นเราเลย
ครับ
เนี่ยแต่พอโอเคเราเลือกจะมาเล่นตรงเนี้ยเราก็ต้องวางเผื่อนิดนึง ตรงเนี้ยผมว่ายิงไม่ทัน มันใกล้มากเลยนะ <laughs> มันต้องแบบว่าเร็วจริงๆหรือเราต้องลากให้ทันอ่ะ
อืม
เราแบบว่าไอ้ตอนไอ้เนี่ยเราก็ไม่ได้เป้าตรงเขาด้วยเห็นไหมมันไปตรงเนี้ย มันไม่มีคนอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเราจะแพ้เขาก็ไม่แปลก พอเราวางเป้าแบบว่าไม่พร้อมยิงเขาอะ เห็นไหมเราไปยิงตรงประตูอะ <laughs> ตามที่เราวางไว้เลย เนี่ยถ้าเราจะ วางตรงเนี้ยมันยิงไม่ทันใช่ไหม เราอย่างนี้
ครับ
ตรงจุดที่เขาจะออกมาเนี่ย
อ๋อ
แค่นี้
เหมือนวางเผื่อเขาแบบวายพีคนี้
<laughs> ใช่เราต้องวางอย่างนั้นนะเพราะว่ามันเป็นจุดที่เขาจะโผล่อะเขาโผล่มาแค่นี้เขายิงเราไม่ได้ใช่ไหม เนี่ยมันเสียเปรียบเขาด้วยเนี่ยเห็นไหมโผล่มาแค่เนี้ย มันไม่มีใครเขาโผล่อย่างนี้มันเสียเปรียบ เวลาคนเขาโผล่กันอ่ะเขาโผล่อย่างนี้ เห็นไหมมันจะอยู่ในระยะที่ คือเวลาเราวางเป้าอ่ะเราต้องวางเผื่อเขาออก ไม่ใช่วางแบบว่าเขาออกตรงนี้แต่เรายิงไม่ทัน พอเราแบบซ้ำไปเรื่อยเห็นไหมเขายืนอยู่แค่ตรงนี้เองอ่ะ แต่เราการว่าเอ้ยอยู่ตรงเนี้ย มันก็ไม่โดน <laughs> งั้นเราก็แค่ เนี่ยเห็นไหมวางเผื่อไปอีก ถ้าเขาโผล่ตรงเนี้ย เราก็แค่ขยับไปแค่นี้ แต่ถ้าปกติคนวางเป้าใกล้มันจะไม่ค่อยขยับตาม ถึงเขาไม่ได้โผล่ตรงนี้เป๊ะแต่ว่าถ้าเกิดโผล่ข้างตรงเนี้ยก็ให้ขยับแค่นี้เอง แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ยากมากที่เขายิงในจังหวะแรก เราต้องวางเผื่อ เขาออก ตรงเนี้ยใกล้ประมาณตรงนี้เราต้องวางเผื่อเขาเดินออกมา พีคออกมาถ้าเราวางอย่างเงี้ยยิงไม่ทัน แล้วผมก็วางประมาณตรงเนี้ย ให้เขาแบบเดินเข้าเป้าอ่ะยิงถอยเลย นี่จะเห็นชัดเลย
วันนี้
เนี่ยเห็นไหม ตอนเนี้ยเราเล็งอะไรเขาอยู่
อืม เอา
<laughs> ใช่ไหมเอามันเป็นพื้นอะตรงในตรงเนี้ยอ่ะคือถ้าเกิดพอเราขยับไปอีกใช่ไหมคือมันตรงหัวเขานะ ถ้าเราเปิดจุด เห็นไหมอันเนี้ยคือระดับหัวเขาเพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันต่ำไปอีกแต่จุดที่เราพีคตอนแรกอ่ะมันไม่ใช่
ครับ
อันเนี้ยคือเห็นได้ชัดเลยแบบจะเป็นอย่างนี้ทุกตาเลยมุมเนี้ย
วันนี้
เนี่ยเราจะแบบเล็งเท้าเขาอะเวลาโผล่ไปเห็นไหม เนี่ยเท้าหมดเลยจนกระทั่งโอเคตรงเนี้ยต่างระดับ เนี้ยหัว เห็นไหมถ้าเราใช้เวลานิดนึงอ่ะ เรารู้ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ต่างระดับเราก็แค่ตั้งเป้าลงมาถ้าอย่างเงี้ยโผล่ไปไม่มีใครหรอก เนี่ยจะโผล่ด้านล่างก็ตั้งเป้าเห็นไหม ไหลไปเรื่อยๆ ไอ AD เนี่ย อย่าแบบว่าลากอย่างเงี้ยลากแล้วเราไปแบบหวังพื้นตรงเนี้ยว่ามันจะต่างระดับ <laughs> ถ้ามีคนอยู่นี้เราตายแล้ว
ครับก็คือแบบค่อยๆพีค่อยๆไม่ต้องรีบ
คือ เนี่ยเห็นไหมมันอยู่แค่ตรงเนี้ยเราก็พีคงี้ไปเลย แล้วก็ขยับลงมันเป็นเนินใช่ไหมพอตรงเนี้ยโอเคต่างระดับเลยแล้วก็แค่นี้เอง เห็นไหมตั้งสูง
อืม
แต่ถ้าเกิดเราไหลไปอย่างนี้เลยเราไม่พร้อมยิงเขาหรอกเราเล็งตีนเขาอ่ะ
ครับ ควรไปแบบวิธีฝึกไอวางเป้าระดับไอพื้นที่ต่างระดับนี่แบบต้องฝึกมีแนะนำตรงไหนบ้าง
เอาจริงพื้นที่ต่างระดับนะมันสามารถฝึกด้วยการแบบ custom ปกติเลยอะหรือเราไปเล่น deathmatch ก็ได้จริง deathmatch มันฝึกได้ทุกอย่างเลยนะพื้นฐานอะ แต่ ถ้าเอาแบบมันเพิ่งประสบการณ์ด้วยแหละเพราะเราต้องรู้ใช่ไหมว่าตรงไหนมันต่างระดับอะ <laughs> ถ้าเกิดเป็นคนจริงๆมาโผล่อะมันจะโอเคมันจะเห็นชัดแต่ถ้าอ่ะ
ครับ
เอาแค่ความเคยชินอะเราเดินไล่ก็ได้เนี่ยเข้า custom แล้วก็เดินไล่ไป นะตรงเนี้ยก็ต่ำได้แล้วเพราะว่ามันคงไม่มีคนยืนอยู่ตรงเนี้ย มันเป็นเนินเนี่ย ระวังให้ใกล้เขาที่สุดอะ
ครับ
เนี่ย ต่างระดับ
ฝึกใน custom น่าจะดีสุดไม่ต้อง
แต่จริงๆเล่นในแมตช์บ่อยๆก็ช่วยเพราะเราจะรู้ว่าคนเขาจะโผล่มาตรงไหนระดับหัวคือตรงไหน
ครับ
ต่างระดับมันก็มีทาบนะเนี่ย ทาบมาเลยต่างระดับ หัวละ ก็ระยะกล่องนี่แหละ เนี่ยต่างระดับตรงนั้น สมมติอย่างนี้นะก็เห็นไหมระดับหัวต่างระดับ เหมือนกันอะจุดสังเกตมันมีหมดอะต่างระดับ มันมีจุดให้สังเกตถ้าเราแบบว่ารู้นะ
ครับ
<laughs> แต่มันไม่ต้องสังเกตตลอดถ้าเราทำเป็นแล้วอ่ะไม่งั้นเราจะหลุดโฟกัส แต่ผมว่าอย่างเงี้ยไม่ดี ทำไม ลองบอกผมหน่อย ตาเนี้ยลองดูไป
They are mine.
ทำไมครับ ชัดเมื่อกี้บอกได้ไหม เอาจริงมันไม่ผิดนะแต่ว่า มันเสี่ยง เพราะว่าแบบเนี้ยจุดตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่เราเคยแบบว่าโดนคน แบบไปยิงตรงนี้ไหม
There.
ถ้าเกิดแบบว่านับนั้นที่เริ่มเนี่ยเดินออกพร้อมกันอ่ะ คนตรงเนี้ย
There.
เขาจะถึงตรงนี้ก่อนแบบเก็บเสียงนะ เดินถือมีดมาเลยก็ได้เขาจะได้มุมที่แบบว่าได้เปรียบกว่าเราอ่ะ
อืม
เห็นไหมแบบแอบตรงนี้ได้แหละ ต่อให้เราแบบว่าเดินมาตรงเนี้ย เราใช้หมาเราเคลียร์ จากตรงเนี้ยเราก็ไม่รู้คนตรงนี้
There.
เพราะนั้นวิธีง่ายที่สุดเลยที่จะแบบว่าตัดเขาตั้งแต่เริ่มอ่ะโดยที่ไม่ให้เขามาอยู่ตรง position ตรงนี้ได้อ่ะ ก็คือเราก็แค่ prowler ไปเลยถ้าอย่างเงี้ยถ้าเขาอยู่ตรงเนี้ยเรา prowler ไปตรงนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วถูกไหม เพราะว่าเราช้าไปแล้วอ่ะ ยังไงการที่เรา prowler เขาก็รู้ว่าเรามา แต่เราจุดประสงค์เราก็คือไล่ที่เขาอ่ะเพราะฉะนั้นเปิดเสียงเราวิ่งเลยก็ได้แต่เราต้องแบบ มาถึงก่อนเขาอ่ะ
There.
เพื่อไล่เขาไป
There.
ไม่ใช่ปล่อยให้เขาแบบว่าเอ้ยมาอยู่ตรงนี้ได้
There.
เราก็จะโดนคือจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่อีกฝั่งเขาจะถึงก่อนนั่นแหละยังไงเขาก็ถึงก่อน
There.
100% อ่ะหรือโอเคเขาอาจจะอยู่ประมาณตรงนี้แล้วอ่ะ ใช่ไหมแต่ว่าเรายังแบบ ยังเดินไม่ถึงเลยยัง ถือ Prowler อยู่เลยอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเราต้องการไล่เขาอะออกไปตรงนี้เพื่อไม่ให้เขา peek เรามันเป็นมุมที่ อีกฝั่งได้เปรียบเราเยอะกว่าเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
ผมบอกเลยว่าร้อยทั้งร้อยอะแพ้มุมนี้ <laughs> จริงๆ เพราะว่ามันเสียเปรียบมากไอ้ choke เนี่ย peek ตรงนี้ก็แบบติดนู่นติดนี่อ่ะ peek มาตรงนี้ก็มีคนอีก ตรงนี้ก็มีคน
ก็คือเหมือนตอนแรกให้เหมือน
นั้น
Prowler เช็คกล่องไปก่อนนะเพราะแบบไม่มีค่อยไปเช็คอันนี้
ไม่เราไม่ต้องเช็คกล่องเลยเนี่ยสมมติเราเริ่มใช่ไหมเราวิ่งมาอย่างนี้เลย เดินมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เรา Prowler อย่างนี้เลย
Bring them down.
ไปเลย คือเราเก็บเสียงมาแล้วเรา Prowler สุดท้ายเขาก็รู้ไหมว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้เล่นตรงนั้นแหละ
Bring them down.
แต่ว่ามันมีโอกาสที่เขาจะไปอยู่กับมันตรงนี้ไหมหรือว่าหลังกล่องเนี่ย ถ้าเกิดสมมติเรา Prowler ไปอย่างเงี้ ย
Bring them down.
แล้วเราไม่เช็คหลังกล่องนี่คือขาดเลยนะ เขาก็แค่แอบอย่างนี้เลยนะเป็นผมก็เอ้ย Prowler ไปเจอผมแอบแล้วเนี่ยรอยิงฟรีเลย พอเพื่อนก็คิดว่าไม่มีเหมือนกันอ่ะก็เรา Prowler ไม่เจอใครนี่อาจจะเจอได้ไงเขาอยู่หลังกล่องแล้วเราช้า
There.
เนี่ยเราแบบวิ่งมาเลยวิ่งมาใกล้ๆถึงตรงเนี้ยก็ Prowler ไป เลย
Bring them down.
ถ้าอย่างเงี้ยเขาไม่มีทางทันเราถ้าเขา
เอาเลยเขาก็โดนก่อน
ดันมาเขาต้องชิบหายแล้วต้องกลับแล้วอ่ะถ้าจะเอาต่อก็คือต้องยิงซึ่งมันเสียเปรียบ ถ้าเขาไม่แค่มายืนตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าถ้าจะตาย 100% ละมันต้องสู้อ่ะ
There.
ถ้าวิ่งถอยอย่างเงี้ยแล้วก็โด
There.
นปาดแหละ นะโดนปาดได้ เราก็แค่ไล่เขาออกจาก choke เนี้ย
Bring them down.
ไปเลย แล้วเราก็ take เอง
Still inside. Bring them down.
หลายๆตาแล้วกัน เราจะเช็คอะแต่เช็คไม่สุด คือทำเหมือนผมเลย ใช้ skill เคลียร์อย่างเงี้ย
Bring them down.
แต่เราใช้อย่างเงี้ย อันนี้คือที่เราใช้นะ
Bring them down.
ซึ่งการทำอย่างเงี้ย มันจะไม่เห็นคนหลังเสา
อืม
เพราะอะไร ก็เพราะว่าเราปล่อยแบบว่าให้มันไหลไปอย่างเงี้ย
Bring them down.
ใช่ไหม มันก็แค่ผ่านไป การที่เราจะให้มันเห็นนะมันต้องหันหน้าใส่ เพราะนั้นเรามายืนตรงเนี้ย
Bring them down.
พอถึงเสาปุ๊บมันจะหักได้พอดี ถ้ามีคนอ่ะ เราจะเจอ
There.
เราแค่แบบค่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆอ่ะ เอาจุดที่มันอาจจะมีแล้วเราเสียเปรียบอ่ะ ลองจำไว้นะจุดแถวๆประมาณตรงนี้ตรงอาร์ตอ่ะ เราก็จะอยู่ประมาณตรงเนี้ยเรื่อยๆเลย
อืม ครับ
ซึ่ง มันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แต่อย่างน้อยเราควรจะมี บังเกอร์ cover หรือว่าถ้าเรารู้ว่ามาเยอะสู้ไม่ได้เราก็ถอยไปจุดที่แบบ มันดีกว่านี้ <laughs> จุดที่เราเลือกเล่นยังไงมันตาย 100% อ่ะ ต่อให้ได้ก็ตามนะ เนี่ยแต่ลองสังเกต recon เรายังไม่ใช้เลย คืออย่างน้อยใช้ทิ้งไปก่อนครั้งหนึ่งก็ได้มันเพิ่งเริ่มราวอ่ะเราหา info ก่อน ตามหลักการแล้วเราใช้ตั้งแต่เริ่มราวอ่ะตอน retake อีกรอบหนึ่งอ่ะเกือบจะมีอีกอันหนึ่งแล้วอ่ะมันก็จะ cooldown เสร็จพอดีอ่ะ <laughs> เพราะนั้นเราก็จะใช้ได้ประมาณ2อันอ่ะต่อ1รอบแล้วก็ skill อ่ะถ้าเล่น Fade ใช้ไปเถอะ recon อ่ะ มันไม่ต้องไปเสียดายหรอกเนี่ย แค่เราใช้
มันเหมือนให้เรารู้ตำแหน่ง ก่อน
Find you.
แล้วเราใช้ info ตรงเนี้ยในการดันเขาก็ได้เอาพื้นที่เขาอะ ตอนเนี้ยของเราคือเราปล่อย เพราะเราไม่ได้ใช้ไงอาจจะ กลัวตายด้วยใช่ไหม
อ๋อถ้าสมมติผมอันนี้สมมติเฉยๆนะ ถ้าสมมติผมแบบลองเล่นหน่อยทีผมน่าจะแบบปาไอตัว recon ไปก่อนแล้วแบบถ้ามันมีก็ถอยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่นั่นแหละใช่อย่างนั้นเลยครับ <laughs> ถูกต้องผมก็ทำอย่างนั้นแหละถ้าเกิดเอ้ยมันยิง ไปหลายคนเลยว่ะเนี่ยปาไปโง่เลย มีโอเค ไปละ มาเล่นในจุดที่ safe ขึ้น ปล่อยให้เขาใช้ของตรงนี้ไปสิแต่เราอยู่ตรงเนี้ย เขาจะเสียของฟรี
อืม
เหมือนกันเนี่ยถ้าเราอยากดัน A ใช่ไหมแล้วก็ปาไปโง่เลยเนี่ยอ้าว
There. I'll find you.
รอดูก่อนมีไหม โอเคไม่เจอไปละ เนี่ยเราก็ดันได้โดยแบบว่าไม่ต้องไปกลัวตายอ่ะเพราะเรารู้ว่ามันไม่มี ก็เราเช็คแล้วนี่ เขาจะรอทีหลังก็ได้แต่ผมว่าในระดับนี้คงไม่หรอก
ครับ
ถ้าแค่ Diamond นะเขาคงไม่ได้ big brain อะไรขนาดนั้นถึงขั้นแบบว่าหลบรอเขาดันแล้วก็ค่อยใช้ timing ตรงนั้นอะนะภาพเดิมไหมเนี่ยเห็นไหมที่เดิมเลย อาการที่เราทำอย่างนั้นบ่อยๆอ่ะเขาก็พอจะรู้ ว่าเราจะเล่นตรงเนี้ย เพราะนั้นอย่างน้อยถ้าเรา จะเล่นอ่ะเราก็ต้องเล่นแบบเอ้ยลองดันไปบ้างลอง
Find you.
peek ไปบ้างเขาแบบถมของทุกอย่างเรายืนอยู่ตรงนั้นน่ะทุกตาเขาก็รู้ไม่แปลกใจหรอกทำไมเจฟมันถึงแบบกล้า updraft แล้ว
There.
มีจ้วงเรา
เออ
<laughs> ว่าเขารู้ว่าเราเล่นตรงนี้ทุกตามัน predict ง่ายเกินไปหน่อยสำหรับผมนะใช่ไหมที่เดิมเลยอันนี้ตาใหม่นะ <laughs> แบบภาพเดิมๆเลยอ่ะ
ครับ
คือเหมือนฉายซ้ำให้ผมดูแล้วก็จะตายแบบเดิมด้วย เพราะว่าโดนเขาโถม อันเนี้ยเราจะชอบมาแอบตรงนี้ ซึ่งผมว่าไม่ค่อยได้เปรียบนะ <laughs> แอบตรงเนี้ย อันนี้ตาที่10/10แล้วนะ <laughs> เหมือนเดิมทำไมเขาถึงส่งของมาแล้วเขารู้ว่าเขาจะได้อะเพราะว่าเราทำซ้ำๆนี่แหละ เราแบบ เหมือนขาดความมั่นใจอ่ะ <laughs> มันเป็นจุดที่ยังไงก็โดนเทรด
เด็ก
เรารู้ว่าเอ้ยเขาจะมาอาจเป็นตัวเลือกอื่นอ่ะ เนี่ยฉายซ้ำ <laughs> เห็นไหมมันเป็นมุมที่แบบ เราเสียเปรียบอ่ะ โดนอันนี้โดนโถมหนักเลยไปไหนไม่ได้อะ <laughs> ยืนสู้ตรงเนี้ยยังไงก็ตายใช่ไหมโดนเทรดอ่ะงั้นเราก็
ชัวร์ชัวร์ ครับ
อย่างนี้อ่ะได้หนึ่งตัวเธอถอยมาจบ เขาจะต้องสู้เราตรงฝั่งเนี้ยอ่ะถ้าเขาเดินมานะเนี่ยแบบเอ้ยเดินมา เนี่ย สู้คนตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็มีโอเคเราไปให้เขาแบบว่า ในจุดที่เขาได้เปรียบอ่ะ แล้วเพื่อนก็ไม่มีใครช่วยได้แม้แต่ตัวเราเองช่วยตัวเราเองไม่รอดเลย <laughs> แต่ว่ายังฆ่าแล้วไม่สามารถหนีได้อ่ะเพราะเราไปอยู่ตรงเนี้ยยังไงก็ตาย จะเว้นแต่เพื่อนจะช่วยสโมกนะเนี่ยถอยได้อ่ะก็มาเล่นเชิงตรงนี้อีกนะมันเป็นจุดที่แบบ ไปสู้เขาใหม่ได้โดนไม่โดนไม่รู้แหละ เล่นปืนใหญ่อ่ะเราก็ควรจะเล่นระยะให้แบบว่ามันเหมาะเล่นใกล้ๆบางทีเราจะยิงไม่โดนด้วยซ้ำใช่ไหมเพราะว่าแบบ
ครับ
วางเป้าอย่างเงี้ยเขาแบบโผล่ตรงนี้อ้าวชิบหายแล้ว <laughs> เดี๋ยว recon เราใช้ไปเลยก็ได้เราใช้เช็ค mid เนี่ย
I'll find you.
แค่เช็คตรงนั้นเราก็รู้แล้วนะว่ามีคนไหมหรือถ้าเช็คปกติ
There. Where are you?
อ่ะเจอถอยเลยไม่สู้ เราต้องเลือกก่อนว่าเราจะสู้หรือไม่สู้อ่ะเพราะว่าเรายังขาดตรงนั้นอยู่
อืม
ใช่ไหมแบบว่าเราตัดสินใจไม่ได้ว่าเราจะสู้ดีไหมหรือว่าไม่สู้ดีอ่ะทั้งที่เราเสียเปรียบจริงๆคือการตัดสินใจว่าเราจะไม่สู้อ่ะในจังหวะที่เสียเปรียบอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีต่อให้เราสู้ไปเรารู้ว่าเราเสียเปรียบอ่ะเราก็แพ้
ครับ
<laughs> ถ้าโอเคเราถอยมาก่อนอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีลุ้นมากกว่าเราต้องตัดสินใจให้ดีอ่ะ สู้ก็คือสู้อ่ะมันจะไม่สู้ก็ถอยแค่นั้นเองมันไม่จำเป็นต้องสู้ตลอด เราอย่าปล่อยให้แบบว่ารอเขามาหาอย่างเดียวอ่ะ บางทีไปหาตัดเขาก็ได้ เรารออยู่ตรงเนี้ย เราตรงนี้มันไม่ใช่มุมที่ได้เปรียบเลยนะ เพราะว่าเขา มันไม่มีคนดูตรงนี้แหละทีมเราอ่ะ
There.
มันก็เลยสามารถไปตรงนี้ได้ใช่ไหม
There.
ครับ
หรือว่าจะมาตรงนี้ก็ได้ เพราะนั้นถ้าเราอยากอ่ะกลัวเขามาตรงเนี้ย มาฝั่งนี้
There.
เราก็แค่ถอยมาอยู่ตรงนี้ โฮตรงนี้รออ่ะ ยังไงถ้าเขาเข้าอ่ะ
There.
มันต้องมาจบตรงเนี้ย
There.
<laughs> เราก็ไม่ต้องดูสองทาง เรายอมเสียพื้นที่แต่ว่าโอเคเรา ได้เปรียบเขามากขึ้น ก็ไม่เป็นไร ให้เราต้องเลือกว่าจังหวะไหนเราจะสู้จังหวะไหนเราจะถอยอ่ะถ้าเราตัดสินใจได้เลือกได้มันก็ มันจะดีนะจะทำให้แบบเวลาเล่นเรารู้ว่า เสียเปรียบไม่สู้ได้เปรียบเอาเลยเนี่ย ถ้าเราจะยืนตรงนี้ใช่ไหมก็ได้อ่ะแต่เปลี่ยนจุดยืนไหมมายืนหลังกล่องเนี่ยให้มันมีที่หลบนิดนึง ยิงหนึ่งยิงสองเนี่ยกล่องเดียวเราก็เอาหมดได้นะแต่พอเรายืนตรงเนี้ย ไปเอาใครอ่ะ <laughs> มันไม่มีที่ให้หลบอ่ะ จะหลบซ้ายก็ติดกำแพงแล้วหลบขวาก็โอ้โหมุมเปิดสุดๆยืนรอ trade กันเต็มอ่ะ คือเราหนีไม่ได้แน่นอนตรงเนี้ยถ้าเพื่อนไม่ smoke ให้อ่ะ
ครับ
โอเคแต่ถ้าอย่างเงี้ย ใช้ Prowler อย่างเงี้ยไปเลยเนี่ยหนีละเขายิง Prowler เรา ส่วนเราจะไปอ้อมกลับมาใหม่อยากมาเล่นตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าวิ่งผ่านตรงนี้เลยอ่ะ มันก็คงตายเนาะ <laughs> เพราะนั้นเราต้องตัดสินใจให้ดีว่า
ครับ
เราจะสู้หรือเราจะถอยหรือเราจะยังไงอ่ะถ้าเรายังตัดสินใจไม่ได้ว่าเราจะทำอะไรอ่ะมัน แบบ ครึ่งๆกลางๆอ่ะอย่างเงี้ยยังไงถ้าเราจะ peek ก็ peek เลย peek มันก็เหมือนกันอ่ะตัดสินใจอีโก้ความมั่นใจอีโก้คือการที่เรา peek ไปอย่างเงี้ย ไม่ได้เราก็จะเอาให้ได้อ่ะ ต่อให้ตัวเราต้องตายนะ เนี่ยสมมติเรา peek อย่างนี้เลยมีหนึ่งตัวไม่ได้เราก็จะแบบยิงจังหวะจะได้เขาอ่ะ แต่ถ้าเกิดเรามั่นใจในสิ่งที่เราทำอ่ะโอเค peek ไม่ได้เราถอยจบอันนี้คือ confidence
ครับ
ซึ่งมันเป็นการตัดสินใจแล้วก็มั่นใจในสิ่งเราทำอ่ะเนี่ย ไม่ได้จบโอเคไม่ได้ก็คือไม่ได้เราต้องยอมรับให้ได้ว่ามันไม่ได้นะไม่ใช่จะไม่ได้ก็จะเอาอยู่อย่างนั้นอ่ะ <laughs> สุดท้ายเราจะตายเอง แต่อันเนี้ยดีที่เรา โอเคใช้ของกดดันอ่ะมันมีประโยชน์นะลองสังเกตสิเห็นไหม เพื่อนรู้ตำแหน่งศัตรู บอกกับว่าศัตรูต้องมาสนใจของเราอ่ะ เพราะนั้นเพื่อนจะเล่นง่ายมาก เพื่อนแทบจะยิงฟรีเลยเพื่อนยิงไม่โดนแต่โอเคเราตัดสินใจออกไปอ่ะมันก็เลยนั่นแหละเดี๋ยวจังหวะ รอวีเดียวชนะแล้วเนี่ยยิงเขาฟรีเลย
ครับ
เนี่ย กำลังจะลงละ เห็นไหมเสียงกำลังจะลงละม่านแต่เราออกไปก่อนกลายว่าเราไม่รู้อะ ถ้าเราแค่โฮเป้าเฉยๆเราชนะเลย
ขอบคุณครับ
ครับ
สรุปนะครับ สิ่งที่น้องเขาพลาดเป็นประจำเนี่ย หนึ่งก็คือการวางเป้าที่ใกล้เกินไปทำให้ไม่พร้อมยิงศัตรูที่จะพีคออกมา 2 การวางเป้าพื้นที่ต่างระดับเนี่ยยังไม่พร้อมยิงศัตรู 3 การใช้ skill เป็นการใช้ skill ที่ไม่ค่อยเกิดประโยชน์กับเพื่อนร่วมทีม และเป็นการหวง skill เพราะว่ากลัวใช้แล้วไม่คุ้มค่า 4 เลือกจุดเล่นที่ไม่ได้เปรียบเป็นจุดเดิมซ้ำๆทำให้ศัตรูเนี่ยคาดเดาได้ง่าย 5 ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าควรจะสู้หรือควรจะถอยในจังหวะที่เสียเปรียบ ผมไลฟ์ที่ Twitch ทุกวันสามารถมาติดตามกันได้ครับ ถ้าหากใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมเข้า Discord กันด้วยนะครับ เพราะที่นี่สอนการเล่น Valorant ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงระดับสูง ที่สำคัญเลยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย